สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ออกดีกว่า อ่าสวัสดีครับ
เออ พาผู้ใส่ผู้บ่าวสำหน่อยพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่พาพ่อไปลงทะเลมื้อนี้พาลูกชายมาเล่นเลาะข้างป่าพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งแหน่พุ่น
ในที่สุดก็ออกกล้องสักที
กวางตุ้ง เบิ่งดูลูกหลาเบิ่งดู
โอ้ย
เอาขึ้นดีๆผมน่ะ
เอาขึ้นบ่ได้แม่มันจั่งซี้เลย
<laughs> เอาขึ้นบ่ได้พ่อแม่พี่น้องพาลูกชายมาหากินข้างทางมามามาเก็บกันเลยดีเด้อลูกเด้อมันสิว่างไว้ดีๆเออ
เอามีดมาก็บ่ใช้
เออมันว่างไว้สั่นละลูกแม่นี่แม่สิพาเด็ดพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ เห็นบ่ต้องเด็ดจังซี่ลูกให้มันได้ฟีลจังซี่เด้อนี่ พาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเด็ดแล้วก็ลีออกไปนำเด้อลูกเด้อเด็ดแล้วก็ลีออกจังซี่ ลีลีออกจนว่าฮอดทางพี่ละลูกอันเขียวๆมันนี่เอาไปเถอะเอาไปกะโหลกกะตาลูกเอาฮอดทางพี่เด้อจังซี่อ่ะเด็ดออก
เอาหยัง เอา เอาหยังล่ะบัดนี้ ไอ้บ่รู้เลยนี่นี่
เอาใบเขียวๆมันออกลูกจะไปหักจังซั่นนี่เอาใบเขียวๆมันออกเห็นบ่เนี่ย
เอาออกซื่อซื่อ
เออดึงดีๆจับมันเป็น จับไปปลายแล้วก็จับมือหนึ่งปลายข้างบนเด้อแล้วก็ดึงใบมันลงมันจังสิบ่หักไหมลูกเออจังซั่นล่ะ
จั่งซี้
เออหั่นล่ะ ไหนพ่อแม่พี่น้อง
มันกินบ่เนี่ย
สิไปกินได้จังไดลูกมันกินบ่นั่นบ่เอาช่องก็กินนอนๆล่ะเอาเฝ้าเก็บลูกล่ะ
เอาแล้วนี่ล่ะ
อันนั้นก็ใส่กระตาไว้เนาะอันนั้นเอาไว้นั่นล่ะเออจัดเรียงงามๆเบิ่งดีๆดูลูกเบิ่งกล้องดีๆเด้อเอาผมขึ้นอีกนะโอ้
ไอ้งง ขึ้นบ่ได้มันลมมันพัดแหมแหม โอ้
จะแม่นเพิ่นหลาย
จั่งซี้ล่ะ
คนรอของข่อยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นนั่นแม่เป็นอันขับรถไปนำแม่แม่ก็เลยพาอั่น มาออกมาทำมาหากินซะเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเก็บกวางตุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้บ่แม่นสวนอันสวนเขาเจ้าเด้อจ้ะเก็บอยู่ข้างทาง เออพุ่นเห็นบ่ลูกข่อยพาเด็ดเห็นบ่พุ่น พุ่นน่ะอื้อบักใหญ่บักเต
หยัง เอาจั่งใด เอาจั่งซี้
เออนั่นล่ะลูกอันนั้นล่ะเอาไว้นั่นล่ะ หักหักกองหักกองกองไว้ลูกหลาหักกองกองไว้แล้วจังมาเดินรีบเดี๋ยวมันจังหักพ่อแม่พี่น้องหักดังโป๊ะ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 ไปเลย
มึง อ้าว ซั้นหักได้กันซั้น หักไปซะ
จะหักหักลงต่ำๆขนาดอีกลูกเออเอาลงต่ำอีกจังหน่อย
นี่ ตำอีก
เออหั่นล่ะหั่นล่ะมันมันมัน เอ้ยเห็นบ่เออ
ได้ยิน
อืม มันเสียงลม เก็บใส่กระตาได้ไหมจังไปลอกก็ได้ เพราะมันล่มกันแล้วมันล่มแล้วมันเสียงมันหนวกหู
ซื้อไมโครโฟน
บางพี่พอเราลูกมาเอางามๆพี่ พี่น่ะทั้งพี่น่ะจะแม่นมันงามพี่น่ะเห็นบ่พี่น่ะ ซาบลาบอยู่พี่น่ะ พูดน่ะ ปีที่แล้วเนี่ยเขาเจ้าปลูกเป็นเป็นเป็นในสวนในไรเพิ่นเขาเจ้าปลูกพ่อแม่พี่น้องจ้า มันได้ เป็นเป็นเป็นป่าอยู่แต่ว่าปีนี้เขาเจ้าบ่ปลูกเขาเจ้าปลูกหญ้าแทนจ้ะก็เลยได้ได้เก็บเป็น ไอ้เม็ดเมล็ดเพิ่นที่ตกค้างเพิ่นละเกิดขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องจ้าก่อนที่เขาเจ้าสิมาถางถิ่ม
เขาบ่กินจั่งซี้เดะ เขากินหญ้าแทนเดะ มันจั่งได้ ก็อีหลีตั่ว
<laughs> อย่าเว้าไปหลายเถอะ
เขาบ่กินจั่งซี้เดะครับ เขากินหญ้ากัน
กินยาก
กินหญ้ากับใส่ โอ้ จักมันแซ่บตรงใด
เจ้าน้อยๆแล้วลูกเอาเลือกเอาแต่อันยอดบวบนี่แม่แม่ว่าเห็นไหมพี่เนี่ยเห็นนี่เห็นบ่พี่
นึกว่าเอาน้อยน้อยมันสิแซ่บบ่
เออ เฮ้ย เห็นอันใหญ่ก็ต้องกินอันใหญ่ก่อนแล้วแม่น้อยจังไว้ทีหลังพุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะ
เอา
แม่พี่น้องเอ้ยลูกข่อยหักดังโป๊ะๆอยู่เอ้า เอายอดเลือกเอายอดอวบๆอันน้อยอันนี้น้อยจังซั่นเอาไว้ก่อนลูก เออหักขึ้นมาอีกโอ้ยสะใจขนาดดังโป๊ะไปนึง อันยาวอ่ะอวบๆเนี่ยโอ้ยอวบๆเพิ่นว่า อันพร้อมๆยาวเอามาดูอวบปฏิบัติอีกแล้วปฏิบัติก็ได้ดีจังสินี่เลือกเอาจังสิลูก
น่าเห็นบ่ พ่อแม่พี่น้องอีแม่ไปแล้ว
นี่ อีแม่ไปแล้ววางใส่กระตามันงามๆลูกละ อย่าเอาจังสันมันน้อยโพดนี่มันเลือกเด็ดเอายอดอวบนี่ลูกขึ้นบ่น่ะ ไอ้ตรงไหนอวบๆนั่นเออเด่นน่ะทึก
จั่งซี้
กะกายมันถือกะแม่กะลบไปเอาหมดหอดโคตรเงาสักกันลามันหอดปานนั้นมันก็สิมาสิดังแห้งปานนั้น เออเธอก็ดี
อิหยังวะโอ้ยเด็ดจั่งซี้ก็บ่ได้ แม่ก็ได้ แล้วคนอื่นเขามาคอมเมนต์มาด่าแม่
<laughs>
แม่ยังให้ลูกเด็ดก็เด็ดนั่นแหมโอ้
เลือกเอาบวบไหม่เล่าแม่ก็เบิ่งว่า
นี่อวบเลยเดะแม่นี่
นี่แม่นี่จังสิเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่นั่นเห็นบ่พาพ่อแม่พี่น้องนั่นจังสิแม่ลูกนี่เออจังซี่ล่ะมันจังแม่น เบิ่งเบิ่งเธอเก็บน่ะโอ้ย What <laughs> เลยสิตกมา ใช่ เออ เลือกเอาจังซี่อวบๆอ่อนๆน่ะเออจังซั่นน่ะอย่ายาวโพดหลายนี่ลูกหลานกะกะมันนี่เห็นบ่น่ะกะมันประมาณนี้เออหั่นน่ะ
อวบ
เออหั่นน่ะงามแล้วนั่นน่ะ เออมาเก็บมาบัดเทื่อนี้ พาผู้บ่าวส่ำน้อยมาหัดไอ้เก็บไอ้ยอดกวางตุ้ง ครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แล้วครั้งแรกบ่แม่นครั้งสุดท้ายเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาออกกองอีกอยู่ดอกคันไปขี่รถนำจอยซุมื้อนั่น อย่าเอาอันนั้นมันพร้อมนั่นน่ะเก็บแล้วก็เอา
เอา กินไปซะแม่กิน
อืม
โอ้
มันเลือกก็อวบๆจังซั่นล่ะเออจังซั่นล่ะ อันพร้อมๆแล้วก็เอาไว้เพิ่นอวบไว้ไว้ไว้เพิ่นถูกน้ำมันจังมาเก็บเอาใหม่
มันเขาสิตัดทิ้งไว้กันแม่ว่า
<laughs>
เขาปลูกหญ้าแทน
บ่มันอยู่ในแปลงเขานั่นแต่ว่าก็บ่แน่เขาก็สิมาไถทิ้ง
โอ้บ่เหลือ ผักเขาบ่กินเขากินแต่หญ้า เหมือนไว้ด่าคนประเทศ DENMARK ไปตอนนี้
สอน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 ง่ายเว้ย
เสียวเบิด <laughs> เสียวเบิดเลยว่า จากทางนี้ทางพู้นเลยว่ะ
ไม่ก็เก็บแล้วเนาะมองได้หัวเขาก็เก็บไปกินแล้วเนาะเก็บไปฝาก อันนั้นหมู่ที่ทำงานนั่นแม่ลูก เพื่อนที่นั่นไว้แซ่บคักแล้วนั่นน่ะนางอะนางที่
โอ้ เขากินทุกอย่างแหม เขากินที่แม่เฮ็ดทุกอย่างแหม
เออก็สร้างก็เจ้าลูก
คนกินง่ายเป็นจั่งซี้เนาะ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเธอหักกันหักหักเอาหมดไอ้ ตำคักตำแน่เว้ย เออ เห็นบ่คันหัก ตรงจุดมันพอดีพองามมันก็ดังเปาะเปาะอยู่ลูกพุ่นทั้งบุญมันจังใหญ่คักทั้งบุญพุ่น ตัวหนาพุ่นยังเพื่อไปตรงนี้เก็บไว้สักกัน บ่
ก็อ้วนเยอะ ดูดิ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นก่อนพุ่นพุ่นแล้วเห็นเห็นทางหลายๆรู้สึกว่าโลภมาก
โอ้ว่าจังซี่ครับ เห็นบ่ครับเห็นในกล้องแน่นอนคนโลภ
เห็นทางหลายๆรู้สึกว่าโลภมากพ่อแม่พี่น้องจ้า
ได้ยินแต่เสียงก็ฮู้เลย
อู้เด็ดอันนี้แน่ตัวใหญ่ๆสองบวบสองบวบเป็นสามหมูยอดสามเออหั่นน่ะอืมโอ้ย
บวกครับ
อืม
มันน่ะมันเบิดเบิดไปซะ
ไปทาง
แล้วน้ำแพทย์บ่ลงมาเอาเลยนี่
บ่ได้มาดอกเธอนั่นลำดวนเก็บมาแล้วแพตตี้เธออดหากินอยู่กลางทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปู้ยยอดนี่ก็อวบคักแท้พุ่นน่ะ
ไกลเล่น
อืมสุดยอดอีหลีเบิ่งในลูกผู้อวบนี่เออ
อืมอันนี้ก็ใหญ่ครับ
อุ้ยเบิ่งในน่ะสองสามอวบเนาะอู้สุดยอดเลยไปนั่งกับแม่ถ่ายรูปงามๆจักบาทนี่ลูกหล่ะเอากระตาไปใกล้ๆเด้อเออแม่ถ่ายรูปจักบาทเอากระตาขึ้นนำแน่ลูกลูกปัดผมขึ้นแน่บ่เห็นลูกเออ
ลมมันพัดแม่มันสิ
บ่เห็นหน่วยตาแม่ลูกหล่ะงามงามเก็บค่ะเก็บ
หยิบโตมันหนักเลยนะ
ไสปุ๊บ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 อยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะอืมฝีมือขนาดลูกเอ้ยเก่งคือแม่เลยเว้ย
จังซี่แล้วคนเฮ็ดงาน
เห็นบ่
เฮ็ดงานงานเป็นแหมเหมือนกับด่าเขาอีกแล้วแหมด่าคนอีกแล้ว
<laughs>
บ่ได้ด่านะครับ
ขนาดนั่งอยู่พี่ยังอยู่สะเทือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเย็นบ่บักหล่ะลมลมแรงพ่อแม่พี่น้องลมคัก
มันบ่เย็นแหมร้อน
ไปลูกหาพุ่นน่ะสุดยอดอีหลีหอบไปให้น้าพิมพ์กินมื้ออื่นก็ไปแม่นางที
ไปก่อน
นางทียายนั่นนั่นเพิ่นสาวเวียดนามแม่นั่นล่ะ <laughs> สอบเพิ่นเฮ็ดอิหยังแม่แม่สิหมูเฮ็ดไข่ใส่หอมหัวใหญ่ใส่ไข่ปะโถ <laughs> โถท่าตะละ
เอาขายกุ้งไงใส่กุ้ง
ขายอะก้อนขายอะเออคือละขายเห็นไหม
เออขายเหรอ
อืม
โอ้ยเต็มแล้วแม่นี่
เออพุ่นน่ะเลือกเอายอดใหญ่ๆพุ่นน่ะลูกหลานเออพุ่นน่ะว่ามันเต็มมันเต็มพอไปลอกออกได้เครื่องกระตาแล้วน่ะลูกบ่ได้หลายปานนั้นเด้ พู้นน่ะฟังเสียงผู้บ่าวหักพ่อแม่พี่น้องเปาะเปาะเปาะอยู่พู้นน่ะอืมเขาท่าบ่พู้นลูกข้อยเฮ็ดหยังก็คือ
คักแท้เนาะ
<laughs>
แม่ก็เป็นพ่อแม่
ลูกข้อยเฮ็ดหยังก็คือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกข้อยนี่เฮ็ดอิหยังก็เก่งบ่เก่งจั่งใดก็ยังว่าลูกแม่แม่พาเฮ็ดพาสร้าง <laughs> แม่พาทนทายาททรหดอดทนเฮ็ดเป็นหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนอีสานเป็นจั่งซี้บ่เฮ็ดได้ทุกอย่าง
เฮ็ดได้ทุกอย่างพุ่นไปเอากอพุ่นก็สิพอลูก
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
โอเคนะอืมมาใส่กระตาลูก
โอ้ย
ดีดีเด้อเดี๋ยวนี้นะเบิ่งได้ก่อน
ซัมเมอร์มาแล้ว
เอ้ยพุ่นน่ะสุดยอดหลายซัมเมอร์มาลมก็มานำซัมเมอร์ <laughs> มันมาทุกอย่าง มันมาพร้อมกัน อือหือพู้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันแข็งแท้เนาะ
คันหักขึ้นหักหักขึ้นมาข้างบนแหน่จักหน่อยตั่วลูกเขาเจ้าก็สิไปเอาฮอดอันอันอันรากมันปานนั้นมันก็สิแข็งนั่นตั่วอีพ่อ
เอ้า มันขมขมนิดนึงเด้อแม่
มันบ่ขมได้ยอดนี่มันหวานได้
อีหลีว่ะ
เออมาเอาทางนี้งามขนาดโอ้โหโอ้โอ้นั่นล่ะจักหน่อยไปลอกออกเฮ้ยเชื่ออีแม่แล้วอืมพู้นท่าเลาลูกข้อยท่านั่งเด็ดผักอ้าวสองอ้อต้นนี้ลูกพู้นอืม
เฮ้ย
เอาต้นดอก
เก็บมันเบิดเลยบ่
เก็บมันหมดแล้วลูกพี่สามต้นนี่หนึ่งสองสามสี่ต้นนี่ก็เลิศอู้นี่ต้นนี้ใหญ่นี่ลูกนะ
อันนี้มันวะ
เออนั่นแหละคักลูกอืมพู้นน่ะโอ้เขาท่าแต่ละปูนน่ะปื๊ดสุดยอดเลย
อันนี้ปล่อยไปซะนะมันน้อยเกินไป
ไว้ไว้ อืมอือหือเด็ดมันมือเล่นบ่ลูก
เด็ดมันเลยนะ
พุ่นพุ่นสองต้นพี่ลูกมาสองต้นเออ
มันปล่อยไปซะ
เพราะว่าซุมน้อยๆน่ะคือสิบ่ได้มาเก็บอีกแล้วล่ะว่าจะเอาเม็ดมันเจียมันเลยพู้นน่ะเอ้ยถ้าลูกก็เก็บผักไว้นะลูกบ่ต้องไปเอามันดอก เดี๋ยวแม่เสียไปหลอกอยู่บ้านเอา พาผู้บ่าวซ้ำหน่อยมาโซ่พ่อแม่พี่น้องซื่อๆนี่ละ
แต่บ่ตาย
ยังว่าทั้งว่าได้ตายพ่อแม่พี่น้องยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ยังว่าได้ตายจ้ะ
คนที่ถามหาอย่ามาถามเลยว่าตายครับ
<laughs> ยังว่าได้ตายแม่นบ่ <laughs> ปุ่นนะ ลูกฉัน โดนๆเห็นชายก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บอกว่ามัวเอสก็ได้แม่ฮักเด้อเพิ่นว่าบ่บอกเพิ่นว่าสักพักสักก็ฮักแม่คือกันเพิ่นว่าอย่าเอสก็ได้เอาสมัวเพิ่นว่าอื้อ <laughs> ผู้บ่าวสำน้อย
เขาบอกว่า
บ่ได้เว้าทุกครั้ง
ตัวเองก็มาบอกเลย
ก็ต้องบอกฮักกันเด้อลูก แต่แม่ก็ยังบอกฮักตัว พาผู้บ่าวสำนองมาโซ่
ถึงมาบอกพวกแม่ก็ฮู้อยู่ดี
พาผู้บ่าวสำนองผู้บ่าวสำน้อยมาเข้ากล้องพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พามาเก็บผักกวางตุ้ง
ข้างหน้าตัดผมออกนี่
เออตัดออกแม่ไปบอกให้ผมไปตัดผมออกลูก
โอ้โหแล้วแม่ผู้หญิงก็มักผมยาวๆแม่บ่เข้าใจ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเสาผู้บ่าวสำหน่อยไปส่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเลยไปอั่น ไปเดี๋ยวสิพาไปอั่นหลอกนะจ๊ะเด้อ
หล่อ
มันก็ใหญ่นะพุ่นน่ะ
อืม
เบิ่งดูลูกเออเอาผมปัดผมขึ้นให้แม่เออเสยขึ้นจังซั่นล่ะแม่ลูกเออหันไหม เอาไหมเสยขึ้นไหมเออจังซี่ล่ะเออนั่นล่ะแล้วก็ยกกระตาขึ้น
โอ้ย
เออจังซั่นล่ะ หมดแล้วบ่เห็นเว้ย
แดด
เออจังซี่ใครเนี่ย ทางใดก็คือเก่าหั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอาขึ้นจังซี่ไหมลูก
นี่
เออหั่นน่ะ โอ้ยเลยทางใดก็บ่คือบ่คักพ่อแม่พี่น้อง
เอาไว้ยังสี่เถอะ
<laughs> ไปไป
เอาไปยังสี่เถอะครับ
จ้ะ
บ่ต้องเบิ่งนะครับ
ก็เบิ่งคือเก่าเบิ่งบ่เบิ่งก็ต้องเบิ่งคือเก่า
เออเห็นบ่
เปิดคันรถ อืม ป้ายทะเบียนรถโอ้ยซื้อของเต็มรถจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเขาเห็น
ให้เบิ่งซ้ำนี่เด้อจ้าเด้อผู้บ่าวซ้ำหน่อยกราบลาไปลูกหล่ะ ปูน่ะผู้บ่าวซ้ำหน่อยอยู่ดีมีแห้งมีความสุขเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สวดมนต์มานะครับ
สวดมนต์มาแล้ว <laughs> ทองมนต์ออกอยู่ติ <laughs> บอกภาษาก็ยังบ่บอกภาษาไทยก็ยังบ่แข็งแรงสวดมนต์พะว่า เดี๋ยวจ้าสิพาเอาลูกไปส่งก่อนนะจ้าเด้อเดี๋ยวจ้าจังสิพาไป เออลอกไอไปแกะไอใบกวางตุ้งเนาะจ้าเนาะ ครับก่อนลูกหลานสวัสดีงามๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปูด <laughs> เป็นมืดๆพ่อแม่พี่น้องจ้ากลับมาถึงบ้าน <coughs> หน้าซีดหน้าเสี้ยวกินข้าว <coughs> เอาลูกชายไปส่ง กลับมาหอดบ้าน กลับมาหอดบ้านลูกหลานเต็มบ้านอยู่เขามาบอกข่าวดีพ่อแม่พี่น้องจ้า เขามาบอกข่าวดี ว่าลูกสาวไอ้ทิดน่ะท้อง ท้องได้สามเดือนจ้ะ <coughs> สิได้เป็นยายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กลับมาหอดบ้านจ้ะ เม็ดกับข้าวกับน้ำ <coughs> คอแหบคอแห้งแล้ว กลับมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่หลานกิน เพิ่งกลับไปกันเมื่อกี้นี่จ้ะ มาหอดแล้วก็หาข้าวหาน้ำสู่เขากิน กินอีแล้วก็ห่อกับโกงกับข้าวให้ลูกไปไว้จะกินกันเล่นกับหลานหน่อย กว่าจะได้มา <coughs> รีใบอันกวางตุ้งออกก็จนว่าเหี่ยวผักข่อยกล้าแต่บอกกับลูกกับหลานอยู่เขาพากันย่างมาหาอุตส่าห์มาบอกข่าวดีท้องได้สามเดือนยังไม่ได้รู้หรอกจะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่าแม่เพิ่นน่ะอยากได้ผู้หญิงสปอหัวงอกเอาหัวงอกเอาบ่แม่พี่น้อง <coughs> เบิ่งแน่นี่ <coughs> อ้าวคอแห้งคอแห้งพอค่ำมืดเปิดตามาแล้วก็เริ่มคอแหบคอแห้งจ้ะจะไปลองเปิดไฟเบิ่งกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อไปเปิดไฟมาเมื่อกี้นี่เสร็จแล้วเอามีดไปใส่แล้วจังไดก็หลวงไปถูกมีดเจ้าของมีดเสียบมืออีกเล่นกับหลานหน่อยหาข้าวหาน้ำ <coughs> หาผลไม้สู่ลูกกินนะเฮ็ดไปแล้วก็มีความสุขจ้ะเฒ่ามาแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะได้มีลูกมีหลานเล่นยามเฒ่า <laughs> พ่อแม่พี่น้องหลายคนก็ถามมาอยู่เนาะจ้ะว่าเป็นจอยเป็นคนสำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่ๆมารับชม เบิ่งคลิปวิดีโอจอยใหม่ๆจอยเป็นคนจังหวัดอุดรธานีนะจ๊ะเด้อคนจังหวัดอุดรธานีตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีอัน <coughs> บ่ได้ไปอยู่ดอก <coughs> โอ้ยพักผ่อนบ่เพียงพอคอแหบคอแหบเป็นคนจังหวัดอุดรธานีจ้ะอายุสี่สิบห้าปีมาอยู่ DENMARK ได้สิบสองปีแล้วจ้ะที่จริงที่จริงก็บ่ได้สิบสองปีเต็มดอกก็บอกไว้สิบสองปีนะจ๊ะเนาะมีลูกชายติดมานำผู้หนึ่งมาอยู่ DENMARK นำชายมาตั้งแต่เก้าขวบสิบขวบตอนนี้ชายก็ <coughs> โอ้ยคอคอตอนนี้ชายก็ยี่สิบสิยี่จะยี่สิบแล้วเนาะจ๊ะเนาะไม่ได้ครบดอกยี่สิบยี่สิบปีนี้ละมีลูกสองคนผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งลูกสาวนั่นก็ยี่สิบห้าปีแล้วจ้ะเบิ่งแน่นี่อันนี้เก็ดแล้วเด็ดใบเอ็นเขียวมันออกแล้วมื้ออื่นสิอันก็สิห่อใส่ถุงไปฝากเพื่อนที่ทำงานนะจ๊ะเนาะแบ่งกันกินพูดมุมหน่อยน้ำตกจอยพุ่นภาพจอย เดี๋ยวจะพาไป <coughs> จอบเบิ่งคะน้าอีก โอ้ยเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เพิ่นอวบเพิ่นอ่อนคักหลาย พูดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาน้ำเอาน้ำใส่จักหน่อยก็สิสดชื่นขึ้นมาแล้วล่ะจ้ะ งามขนาด ตอนแรกว่าสิไปรับพี่สุวรรณโอ้บ่ว่างดอกยายเอ้ย ยายก็อยากไปย่างป่านำ ไปไหนไปด้วยเพิ่นว่า บ่ว่าง เลิกงานมาก็พาลูกไปซื้อกับข้าวกับน้ำ แล้วก็พาลูกไปเก็บยอดกวางตุ้ง <coughs> แล้วก็แวะไปบ้านเพื่อนสาว ไปเฮ็ดอัน ไปเฮ็ดคล้ายๆกับกับไอ้การ์ดเรียนเชิญนั่นแหมจ้ะ เชิญแขกเชิญ พี่น้องเพื่อนฝูง มาร่วมยินดีในงานเอ่อในเนื่องใน <coughs> ครบรอบสิบสองปีครึ่งแต่งงานของจอย <coughs> อ้าว ไปหาบักนาวมากินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่เรื่องเรื่องมีแต่เรื่องดีเด้มื้อนี้ ได้เป็นยาย เพิ่มอีกแล้ว เพิ่มแน่พุ่นน่ะ <laughs> อวบอันคักหลาย สุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะ กินแซ่บลูกเจ้าหมูเอ้ย เป็นคนจังหวัดอุดรธานีเด้อจ้าเด้อ อายุสี่สิบห้าปีค่ะ เฮ็ดงานอยู่โรงงานขาหมู โรงงานขาหมูขาหมูก็ประมาณสัก หมื่นกว่าตัว ต่อวันเนาะจ้ะรอบเช้ากับรอบบ่าย รอบเช้านี่ก็จากหกโมงเช้าจอยเฮ็ดจาก หกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงหกนาทีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็รอบบ่ายเฮ็ดจาก บ่ายสองโมงหกนาทีถึง สามทุ่มบ่จ้ะ ก็แล้วแต่หมูหลายหมูน้อยรอบบ่าย ถ้าหมูน้อยเขาเจ้าก็เลิกก่อน หลานก็ กำลังเป็นตาดื้อตาแพง มาบ้านนี่ก็ย่างว่าซั่น ย่างเลาะทั่วประเทศไทยอยู่ <laughs> กำลัง พูดเก่งกำลัง เดินเก่งเนาะ หัวแดงแดงๆซะล่ะ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพุ่นน่ะ จักเพิ่นถามอีหยังแหน่ มักถาม เด็กน้อยกำลังพูดกำลังจากำลังเป็นตาแพง โอ้ยอ่อนขนาด มึงดูข่อยเก็บผัก ปลูกกรอบดีขนาดเปาะอันนึง เสียงเหมือนเราเว้าหลายก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เสียงแหบ ไอ้ทิดฟังเสียงโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ เปิดโทรทัศน์ดังๆพ่อใหญ่นี่สงสัยเราหูตึง เปิด โทรทัศน์กล่อมตัวเองนอน สักพักอะเขาย่าน หลานมาหานี่ยิ้มปากบานปากแฉะ มาสเตอร์เชฟมันเบิ่งรายการเขาไอ้ ทำกับข้าวแข่งกันเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นเช้านี่ก็สิไปรับลูกไปเฮ็ดงาน แล้วก็รับกลับมานำกัน เมื่อวานเฮ็ดกับข้าวกับน้ำห่อไปลูกเอากระดุงกระดูกหมูไป มีหยังก็ขนไป คันไทยอยู่ไกลๆเนี่ยเขามาเทื่อนึงเจ้าก็ ห่อเป็นสี่ห้าอย่าง จักว่าเอาหมูเอาปลาเอาเนื้อเอาหยังห่อให้ลูกไป พวกอยู่ไกลได้กินบ่อยกว่าหมู่ พวกอยู่ไกลนานๆมาทีนึงก็มาขอบเอา <laughs> ขนให้ <laughs> ขนให้เขาแต่ละที่จนเขาตาค้าง ก็ว่าไปบ้านใดก็บ่เคยได้ห่อข้าวห่อน้ำคือจั่งมาบ้านนั่นมาบ้านจอยเขาว่า กับกงกับข้าวนี่ห่อให้แตกให้เต็มอยู่ว่าซั่น จนสิได้เอารถเข็นๆไปเขาว่า คนไทยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังกินก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแต่เจ้าของเฮ็ดหยังกินก็เฮ็ดเพื่อชาวบ้านชาวช่องเชื่อมื้อหนึ่งวันหนึ่งมีคนมาเคาะประตูขอกินข้าว ก็จะได้มีกับข้าว แล้วก็ข้าวน้ำให้เขากินแม่นไหมจ้ะจะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ข้างบ้านนี่ก็ท้องนี่ ข้างบ้านนี่ท้อง ว่านเจ้าก็ ทอดข้าวโอ้ทอดข้าวเพราะว่าอีกละ ทอดไข่ ทอดไข่ใส่ผักไปเขา โอ้ยเขาว่าขอบคุณหลายๆพะนะ จะว่ากินโลดจะว่าจั่งซี้ เขาได้ดอกไม้มาเขามาถามจะว่าสิเอาบ่ดอกไม้พะนะ แต่ก็เลยว่าเอาอยู่เขาก็ขนให้ บักหลายหนึ่ง ขนให้แล้วจะก็ ทอดไข่ไปเขากิน ทอดไข่ราดข้าวแล้วก็เอ่อ ทอดลูกชิ้นเนื้อไปนะจ๊ะเนาะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผลมาเบิ่ง โอ้ย <laughs> หน้าซีดหน้าเสี้ยวพูดถือกล่องกันเลย สุดยอดอีหลีจ้ะ เดี๋ยวใส่น้ำเดี๋ยวมันจังนั้นมันก็ฟื้นแล้วจ้ะ เอาพัก หล่น โอเคจ้ะมานี่ใส่เบิ่งคักๆ พุ่นนะจ้ะเป็นยังไงจ้ะ งามบ่อวบอ้วนดีขนาดเนาะ สุดยอดอีหลีพุ่นนะ ใส่น้ำเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวก็ชุ่มกระฉ่ำแล้วจ้ะ กล่องหนึ่ง แบ่งไปสามเจ้ามื้ออื่น แบ่งไปโรงงาน โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคลิปนี้ก็จะฝากไปส่ำนี้นะจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็น้องมาดามเห็ดมัสลูมคนสวยของเรานะจ๊ะเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อพุ่น สุดยอดอีหลีอวบอ้วนขนาด อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะเด้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ